สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ ยามเย็นครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับวันนี้ เดี๋ยวทำคลิปตอนเย็นนี้เลยนะครับ สักหนึ่งคลิปนะ จะพาไปเท สถานที่เททางขึ้นชันๆครับ ที่เท เป็นเขาทำเป็นที่ปลูกบ้านนะครับ แต่ว่าทำสูง <laughs> ทำชันมากเลย ต้องปีนขึ้นไปครับ ต้องขับรถใส่เกียร์หนึ่งปีนขึ้นไปนะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไปนะครับในยามเย็นนั้นก็ น่าจะ เที่ยวสองเที่ยวก็จะหยุดแล้วครับ เดี๋ยวก็จะวิ่ง อ่าอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นทางลูกรัง อีกเส้นหนึ่งอ่ะที่ว่าวิ่งตรงใกล้กว่าเขาไม่ให้วิ่งละ เขาบอกว่าฝุ่นครับมีฝุ่น นะพอดีมันมีบ้านตำรวจอยู่ตรงทางสุดคอนกรีตพอดีนะครับเขาก็เลย เขาบอกว่าถ้าจากจะวิ่งก็หาน้ำมาลด นะ ผมก็เลยยังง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 งอยู่นะ ทีทีมอีกทีมหนึ่งวิ่งกันจนเนาะ ไม่เห็นเป็นไรเลย หรือว่าเป็นเพราะว่าเราย้ายมาทีหลังเขาบอก <laughs> เขาวิ่งก่อนเราไง พอเราย้ายมาทีหลังก็ระยะเวลาในการวิ่งมันก็ยืดยาวออกไปอีกเนาะ มันน่าจะเป็นซะอย่างนั้นเนาะเขาก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ไหวละฝุ่นมันเยอะ แต่ก็ฝุ่นก็เยอะจริงครับเนื่องจากว่า ฝนไม่ตกมา สามสี่ วันแล้วครับ หยุดตกมา สามสี่ วันแล้ว น่าจะไปตกทางสุรินทร์บุรีรัมย์นู่นนะครับ เพราะว่าอาจารย์ชูบอกฝนตกอยู่ นะ นี่ก็จะวิ่งออกอีกเส้นทางหนึ่งครับ เส้นทางนี้ก็ ทะลุออกสี่เลนเหมือนกันครับแต่ว่า ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าต้องวิ่งอ้อมสวนยางครับวิ่งอ้อมมาด้านหลัง ปกติแล้วนี่ออกจากบ่อมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็วิ่ง ยิงตรงอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ไปโผล่ออกถนนใหญ่เลย ทีนี้ก็ต้อง เลี้ยวขวาอย่างเดียวครับ เลี้ยวขวาเพื่ออ้อมไปออกอีกเส้นทางหนึ่งครับก็คือไปเส้น เส้นทางผังสองนะครับผังสองผังสามนี่แหละ อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่มันก็จะอ้อมป่ายางอย่างเงี้ยเนี่ยอ้อมมาทางนี้ครับ อ่า ฝุ่นเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆนะเนี่ย <laughs> ก็ไม่ว่าเขาว่าเราเนาะเส้นทางฝุ่นๆนี่ เราก็พยายาม วิ่งไม่ให้มีฝุ่นกระจายมากแต่มันก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่า ตอนรถเบามันก็ไม่มีฝุ่นแล้วครับ แต่พอเจอสภาพรถหนักนี่ก็จะอย่างที่เห็นนี่ครับ ฝุ่นกระจายอย่างคันหน้าที่ไปนู่นครับเจ้านโมไปนี่ก็ฝุ่นกระจายเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่เทกันครับสถานที่เทแบบ ชันๆนะขึ้นไปแต่ว่าก็ ไม่สูงมากครับระยะ การปีนก็น่าจะประมาณสัก สองสาม เมตรนี่แหละครับระยะการปีนขึ้นนะครับ แต่มันก็ชันจริงแต่ต้องเชิญเกียร์ต่ำขึ้น วิ่งวิ่งพรวดขึ้นเลยไม่ได้ กล้องหน้ารถสั่นดอกแดกดอกแดกเลย เพราะว่าเส้นทางนี้ก็ หลุมครับ มันเป็นทางลงเนินนะ เหมือนเป็นเนินเขาเล็กๆอ่ะแต่ว่า อ่า เขาตัดถนนผ่านแล้วก็ใช้ลูกรังปูพอถึงเวลาน้ำมาปุ๊บน้ำมันก็จะกัดเซาะ ผิวถนนนะครับผิวถนนลูกรังมันก็จะเป็น เป็นร่องน้ำเป็นคลื่นเวลาวิ่งก็ จะ โยกซ้ายโยกขวา ก็จะสะเทือนกล้อง โอ้สวยครับภาพนี้ โอ้ ภาพนี้สวยงามมากนะพี่น้อง โอ้ตั้งแต่กลับมาบ้านที่อุบลนี่เพิ่งวันนี้แหละครับที่เห็น แสงสีทองนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ลับฟ้าที่สวยมากเลย นี่ เพิ่งมีวันนี้แหละที่เห็นครับ จีตูดเจ้านโมไปเลยครับนี่ วันนี้ก็จะ ซัดขึ้น ทางคอนกรีตตรงนี้ครับ แต่แต่จะลั่นมากเลยเนื่องจากว่าชันมากครับตรงนี้มอมอ มอมออีแดงหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ไม่ใช่มีแต่แถวบ้านกรวดนะ วิ่งในเมืองวิ่งในตัวอำเภอแล้วมีเนินสูงๆชันๆนี่อำเภอเดชนี่เยอะมากเลย นะ เพราะว่าอำเภอเดชนี่เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บนเนินนะครับเป็นตัวอำเภอตั้งตั้งอยู่บนเนิน ครับพื้นที่แถวนี้ก็จะปลูกยางพาราเยอะครับ สวนยางพาราเยอะมากเลย เหมือนแถวบ้านกรวดเลยแถวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงลั่นๆหน่อย <laughs> จีตูดจีตูด <laughs> บีบีบีโม โอ้ลั่นครับลั่นกันนู้นก็ลั่นครับ สายลั่นสายลั่น คันคันหน้านี้ท่อไอเสียนี่อ่าเป็นท่อไอเสียเก่าของไอ้แฟ้มสายป่วงนะครับ ของแฟ้มสายป่วง ทีมงานเสียอันนะ เสียเสียหนึ่งเอามาใส่คันนี้นะครับ พอใส่คันนี้ก็พอดีก็ได้ขายต่อให้เจ้านโมนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสายลั่นแถวอุบลนะ ตอนนี้ที่ลั่นๆนี่ก็มีอยู่แค่สองคันนี่แหละครับแถวอื่นก็ไม่มีลั่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่แปลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะออกสู่ถนนใหญ่แล้วครับจะออกสี่เลนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นข้างรีสอร์ทครับ อันนี้รีสอร์ทนะ สถานที่ เสียตัวของใครหลายๆคน <laughs> นี่คือรีสอร์ทนะครับ อ่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับก็เรามาออกตรงนี้นะ เราไม่ได้เข้ามาเข้ารีสอร์ทนะเรามาวิ่งออกตรงนี้ครับ <laughs> ภูวการรีสอร์ท อ่ะ ลั่นเลยครับฝั่งนู้นลั่นแป๊ดเลย จัดลั่นๆไปเลยพี่น้อง <laughs> ยามเย็นแล้วครับปลดปล่อยสักหน่อยฮะ ปลดปล่อยหน่อยนึง ทั้งวันแล้วนะต้องกดคันเร่งหน่อยนะครับ โอ้ยดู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 รถคันนี้ไปดู โอ้ตาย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  จะรีบไปไหน มองกระจกหลังปาดซ้ายปาดขวามาดีนะผมไม่ตบไฟเลี้ยวเมื่อกี้นี่ถ้าตบไฟเลี้ยวผมหักเข้าเลยนี่ดูมันไปครับ นู่นนะเนี่ยคือ มันจะรีบไปไหนก็ไม่รู้ครับถามว่าเลิกงานก็จริงครับแต่ว่าช่วงเย็นอย่างเงี้ยอันตรายนะครับบ้านนอกบ้านนานะครับ มอไซค์นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะ คุณจะพลาดก็เพราะมอเตอร์ไซค์นะครับรถใหญ่นี่ นะครับต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะครับในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะ โอ้ผมนี่ พูดบ่อยๆในคลิปอะแต่เวลาผมเห็นคนที่ขับรถแบบนี้แล้วนี่ คือมันเป็นช่วงชั่วโมงคนเลิกงานยามเย็นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไอ้ที่รถเราคันใหญ่เหยียบแป๊ดแป๊ดมาคือเสียงมันลั่นเองนะแต่ความเร็วของรถไม่ได้เร็วอะไรนะ เพราะว่ามันรถหนัก นี่ครับ เราก็จะมาถึงแล้วครับผม สถานที่อ่าเทครับ แกถมที่ได้สูงมากครับชันมากเลยนี่ นี่เป็น ทีมงานสอแสงทองถมหมดเลยนะครับ ที่ตรงนี้ ดู สูง สามสี่ เมตรอะครับตรงเนี้ย พื้นที่อะ เพราะมันเป็นเนินนะแกถม ถมขึ้นไปตรงนู้นครับ แล้วก็แกก็ปลูกบ้านดู <laughs> ขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับระยะทางปีนน่าจะอยู่ประมาณสี่เมตรครับ ต้องกดคันเร่งนิดนึงโอ้ภาพนี้สวย นะครับ นี่ ถอยเขาเทครับอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายขับนะผู้หญิงขับนะเนี่ย <laughs> เจ้านโมเนี่ย ขับรถเก่งครับ ขับรถดำเก่งมาก นะครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ขับรถดำเลี้ยงลูก
เอาบ้านเด้อ
เข้าบ้านเลยเนาะ
แม่
โอเค
มันพอกระเทิน
เออ นี่ครับ
อีกหลายเที่ยวอยู่
เออมือมือยังไล่เก็บ
แม่
เอาพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เก็บต่อครับวันนี้ก็ จบข่าว
งานเฮาซั่นนี่ล่ะ
เออจบข่าวแค่นี้ก่อนครับพรุ่งนี้นี่ไปแล้วเจ้านโมไปแล้วครับนี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ